สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับโจบางซื่อนะฮะวันนี้วันศุกร์แห่งชาตินะฮะ ก็ มีบอลให้ดูพอ หอมปากหอมคอนะฮะแก้เหงาอยู่ได้นะฮะ นิดๆหน่อยๆแล้วก็ วันนี้ก็เต็ม steam เหมือนเดิมฮะ ตอนนี้ข่าวย้ายตัว ก็คึกคักขึ้นมานะฮะไม่ใช่ย้ายตัวนักเตะนะฮะ ย้ายตัวโค้ช <laughs> ตอนนี้ข่าวย้ายตัวโค้ชกำลังกระพือมันเลยตอนนี้นะฮะ ก็ อย่างที่ทราบกันนะฮะโอเลกุนาโซชาตอนนี้ก็หัวพาดอยู่บนเขียงนะฮะเพราะว่าทีมก็ฟอร์มไม่ได้ดีเลยแล้วก็แพ้2นัดติดๆกันนะฮะ ก็ ตอนนี้ลำบากฮะโอเลกุนาโซชา นักข่าวถามอะไรก็ไม่ตอบฮะบอก no comment no comment อย่างเดียวนะฮะ คือพูดอะไรไม่ออกครับตอนนี้ นักเตะในทีมก็เล่นเงินโชว์ฟอร์มโอ้โห ยกนิ้วให้เลยนะฮะนิ้วกลางนะฮะ <laughs> เล่นกันแบบไม่มีใจจ่ายบอลกันเลยนะฮะกองหน้าก็ไม่ค่อยวิ่งนะฮะ เฮียยิ้มแกก็โอ้เหลือเกิน ตัวทำเกมเอาไปนั่งตัวทำพังเอามาวิ่งนะฮะ ก็ตามชะตากรรมนะฮะตอนนี้ก็แมนยูก็ติดต่อข่าวก็กระพือไปว่า จะเอาโปเชตติโน่มาคุมนะฮะแล้วก็ล่าสุดนี้มีข่าวกระพือบอกว่าอยากได้ยูเลียนนาเกลมันนะฮะกุนซือวัย36ของ อาเบไลซิกมากุนซือวัยหนุ่มมานะฮะ แต่จริง เนี่ยถ้าเอากุนซือหนุ่มๆมาแทนเฮียยิ้มผมว่ามันก็ลำบากอะบารมีไม่มีเนี่ยฮะ เอานักเตะในทีมให้อยู่ฮะ ติดตามมันต่อไปนะฮะตอนนี้โอ้ข่าวกระพือมากดูท่าแล้วก็สงสัยเตะจบเอเวอร์ตันนี้ก็น่าจะ เผลอๆจะได้ย้ายกันแล้วฮะ ย้ายตัวโค้ชกันนะฮะ <laughs> อ้าววันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ชิพ2คู่นะฮะเที่ยงคืนครึ่งไบรตันจะเปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่นะฮะแล้วก็ ตี 3เซาท์แฮมป์ตันก็จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะฮะ สำหรับ บุนเดสลีกาก็จะมีแวร์เดอร์เบรเมนนะฮะนกนางนวลเจอแพะบ้าครับตี 2:30แวร์เดอร์เบรเมนเจอ FC โคโลแล้วก็การโชเซเรียอามี1คู่ฮะตี 2:45ซัสโซโลเจออูดิเนเซ่แล้วก็ลาลิกาสเปนฮะตี 3เอลเช่จะเจอกับเซลตาบิโก้นะฮะ สำหรับคู่แรกที่ราคาดีน่าสนใจนะฮะ ส่องกล้องไปที่ตี 3ฮะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเจอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะ คู่นี้เนี่ย เอาจริงๆเนี่ย ฟอร์มในตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมาทั้งคู่นะฮะ คือเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับ5ก็จริงแล้วก็นิวคาสเซิลอยู่อันดับ11แต่ว่าคะแนนตามกันแค่2คะแนนนะก็ไม่ได้ต่างกันมากมายอะไรแต่ช่วงหลังนี่เซาท์แฮมป์ตันก็ฟอร์มดีมากๆเลยนะเล่นค่อนข้างแน่นอนเป็นทีมแพ้ยากนะฮะ5นัดหลังนี่เซาท์แฮมป์ตัน ไม่แพ้ใครเลยนะฮะก็คือมีแค่บุกไปเสมอกับเชลซี 3-3 นอกนั้นก็ชนะรวดเลยฮะชนะบุกไปชนะเบอร์ลี่ชนะในบ้าน เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะแล้วก็เล่นในบ้านชนะทีมแกร่งอย่างเอเวอร์ตันได้นะบุกล่าสุดบุกไปชนะแอสตันวิลล่าได้ผลงานดีไม่ฟลุกนะฮะทีมอย่างนี้นะฮะเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ ขนาดนิวคาสเซิลก็ดีขึ้นมากฮะช่วงหลังๆนี่ก็เป็นทีมแพ้ยากฮะ คือเล่นในบ้านชนะเบอร์ลี่แล้วก็แพ้คาบ้านต่อแมนยู 1-4 โอ้ยอันนั้นฟลุกนะแมนยูฟลุกชนะนะอย่าไปนับเลยนะ <laughs> ผมเชื่อว่าวันนั้นฟลุกนะเพราะหลังจากนั้นแมนยูก็ฟอร์มออกทะเลเหมือนกันนะ หลังจากนั้นนิวคาสเซิลก็บุกไปเสมอทีมแกร่งอย่างวูฟแฮมตันได้ถึงบ้านนะฮะ 1-1 แล้วก็พอมาเล่นในบ้านก็เอาชนะทีมเอเวอร์ตันได้ 2-1 นะฮะก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นนะฮะวันนี้มาเจอกันเนี่ย เชื่อว่าวันนี้ เซาแธมป์ตันเล่นในบ้านมีดีกว่าฮะ มีดีกว่า ทีมเยือนนิวคาสเซิลน่าจะบดเอาชนะไปได้ราคาต่อรอง เซาแธมป์ตันต่อแค่ครึ่งลูกนะฮะวันนี้ยังไง มุมมองสำหรับนักลงทุนอยากให้มองไปที่ เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันนะน่าจะบดเฉือนเอานิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ฮะ อย่างน้อย 1-0 หรือ 2-1 อะไรเงี้ยนะฮะ อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจน่าลงทุนก็คือกัลโชเซเรียอาฮะ ตี 2:45 ซัสซอโลเจออูดิเนเซ่นะฮะ คู่นี้ก็ดีเหมือนกันฟอร์มสำหรับซัสซอโลนะฮะซัสซอโลเล่นมา5นัดหลังเนี่ย มีแค่เสมอ1นัดแล้วก็ชนะ4นัดรวดเลยนะบุกชนะทีมนาโปลีถึงบ้าน 2-0 นะฮะบุกชนะโบโลญญา2วันนี้เล่นในบ้านนะฮะเจอทีมฟอร์มตกอูดิเนเซ่ก็ ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะก็มีชนะเล่นในบ้านชนะปาม่า 3-2 แต่นอกนั้นก็แพ้คราวที่แล้วก็เพิ่งจะแพ้คาบ้านต่อมิลาน 2-1 นะฮะวันนี้ไปเยือนซัสซาโลจริงๆวันนี้กองหน้าก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่เชื่อได้ว่า ราคาเปิดมาซัสซาโลต่อแค่บปเสมอครบครึ่งเล่นในบ้านฟอร์มกำลังเล่นกำลังทีมดีกว่าอูดิเนเซ่มากนะฮะวันนี้ยังเชื่อว่าซัสซาโลน่าจะเชือด อูดิเนเซ่ไปได้นะฮะ ฉะนั้น2คู่วันนี้ฮะสำหรับนักลงทุนราคาสวยๆฮะเซาท์แฮมป์ตันกับ ซัสโซโลนะฮะ ตี 3กับตี 2:45ครับผมเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ